ฮ่องกงเจ๋งมาก แจกเงิน สองหมื่น ถ้าตรวจแล้วเจอโควิด เหมือนรางวัลนำจับเลยอ่ะ เขาก็พยายามกระตุ้นคนที่อยู่ในฮ่องกงอ่ะว่าถ้าเกิดยอมมาตรวจนะ แล้วตรวจเจอว่าติดโควิดนะ แจกตังค์ สองหมื่น เลย โอ้ ดีมากเลย ต้องอธิบายก่อนว่ามันต่างกับของบ้านเราโดยสิ้นเชิงมาก มากถึงมากที่สุด เพราะว่าของบ้านเราเนี่ยคือไม่มีใครกล้าตรวจหรอก เขาก็ไม่ตรวจด้วยนะ แล้วก็ไม่มีใครกล้าตรวจหรอก เพราะว่าหนึ่งคือเขาอ้างว่ามันเปลือง หมอคนหนึ่งเคยพูดไว้ อ้างว่ามันเปลือง คนหนึ่งรัฐต้องเสียเงินตั้ง สองพัน ของเขาบอกตั้ง สองพัน แต่เขาบอกว่าความคิดของเขานะ เขาบอกว่าแค่ สองพัน เพราะว่ามันคุ้มจะตาย ถ้าเกิดว่าคือของเราเนี่ยไม่ได้ลุยตรวจ ทั้งที่ประเทศอื่นเห็นตัวเลขเยอะๆเนี่ยเขาลุยตรวจกันทั้งสิ้น แล้วมันผิดตรงไหนอ่ะที่ลุยตรวจแล้วเห็นตัวเลขเยอะอ่ะประเทศที่ได้รับการยกย่องอันดับหนึ่งเนี่ยนะไม่เห็นได้ทำอะไรเลยลุยตรวจก็ไม่ลุยตรวจก็คือสร้างตัวเลขให้มันดูดีเสร็จแล้วก็ได้รับการยกย่องเอาอย่างนี้ประเทศอื่นเขาก็เลียนแบบเหมือนกันไม่ดีหรือไม่ต้องลุยตรวจหรอกก็ซ่อนตัวเลขเอาไว้ให้มันน้อยๆจะได้ได้รับการยกย่องคนเสียชีวิตก็อ่าโบยไปเป็นว่าเสียชีวิตจากโรคอื่นไปก็ได้จะได้ตัวเลขน้อยๆใช่ไหมคนจะได้กล้ามาโอ้โหมีแต่ได้กับได้แต่ทำไมไม่ทำของเราถ้าอยากตรวจก็คือจะต้องจ่ายเงินเองเอ่อหมายถึงตรวจโควิดนะ จ่ายเงินเองประมาณ สามถึงหกพัน ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาล แต่อันนี้คือเขาจะแจกตังค์ให้เลยคือไม่ใช่ว่าไปตรวจแล้วจะแจกนะคือว่าไปตรวจแล้วปรากฏว่าผลเป็นบวก positive คือเราติดโควิดอ่ะเขาจะให้เงิน สองหมื่น และแน่นอนว่าฮ่องกงที่อยู่แพงขนาดนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ให้กักโรงแรมหรอกเกาะเล็กนิดเดียวเขาก็ต้องไปกักที่บ้านของคุณนั่นแหละคือมันก็โอเคอ่ะใช่ไหมรัฐบาลไม่ได้ต้องเปลืองเงินมากแต่ถ้าเกิดว่า สองหมื่น นี่คือจำนวนของเขาก็ไม่น่าจะเยอะนะถ้าเจอคือรัฐบาลก็ไม่ได้เสียเงินเยอะแต่ว่าเหมือนกับแบบได้ตรวจเยอะๆด้วยอ่ะมันก็ดีนะเอาว่านะคือสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าฮ่องกงกับสิงคโปร์เขาจะจับคู่เที่ยว Travel Bubble กันแต่ผลปรากฏว่า ฮ่องกงเกิดมีเคสโควิดพุ่งซะก่อนสิงคโปร์ก็เลยจิตตกเหมือนกำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วอยู่ดีๆเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรขึ้นมาปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งก็เลยล้มเลิกการแต่งงานไปก่อนอะไรเงี้ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเกิดว่ามั่นกันคือ Travel Bubble กันไปแล้วเนี่ยอยู่ดีๆฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดพุ่งขึ้นมาเนี่ยคือยังไงอยู่ดีจะถอนออกเลยไหมหรือว่าจะยังไหนๆก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วร่วมหัวจมท้ายกันต่อไปคือเขาบอกว่าแค่หนึ่งวันเองนะก่อนจะตกลงปรงใจกัน Travel Bubble กันเนี่ยเกิดฮ่องกงเคสพุ่งซะก่อนสิงคโปร์ก็เลยล้มเลิกอะไรเงี้ยแค่หนึ่งวันเองนะ <laughs> เหมือนกำลังจะมาถึงเรือนหออยู่แล้วอ่ะฮ่องกงก็เลยต้องรีบแก้เป็นการใหญ่เลยก็คือเรื่องของการแจกเงินนี่แหละ แต่ก็มีข้อแม้อีกนิดนึงนะว่าเงินเนี้ยจะให้สำหรับ low income resident นะก็คือคนที่มีรายได้ต่ำแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วรายได้ต่ำของเขาเนี่ยก็ยังมากกว่าคนไทยเยอะอยู่ดีอ่ะคือแจกให้เฉพาะคนประชากรที่มีรายได้ต่ำ ก็เขาบอกว่าจุดประสงค์การแจกเงินครั้งเนี้ยเพื่อให้คนที่รายได้ต่ำเนี่ยเขายอมมาตรวจเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยตอนที่เขาโดนกักตัวเนี่ยเขาก็จะได้ยังคงมีรายได้อยู่ในขณะที่กักตัว อ่าแล้วก็ประกาศนี้ออกมาเพราะว่าเอ่อทางประเทศเนี่ยมี รายงานการติดเชื้อรายใหม่เพิ่มถึงหกสิบแปดราย ซึ่งมีการติดเชื้อในแดนซ์คลับเพิ่มขยายขึ้นอีกเป็นแปดสิบราย คือติดเชื้อมาจากแดนซ์คลับเหรอ ก็ต้องบอกว่าขั้นตอนมาตรการพวกเนี้ยมันตรงข้ามกับของเราอย่างสิ้นเชิงของเรามีแต่กีดกันใช่ไหมเอาบอกไปแล้วแต่ที่ลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่งคือของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าใครในประเทศนะไม่ไม่เกี่ยวคนกลับมาจากต่างประเทศนะ เอ่อคนกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยเขาโดนจับกักตัวอยู่แล้วไม่ว่าจะกักฟรีหรือยอมเสียค่ากักตัวเองใน เอ เอส คิว ก็ตามแต่ว่าคนที่อยู่ในประเทศที่ไม่ได้ไปนอกประเทศเนี่ยนะเขาก็ถ้าเกิดมีใครตรวจเจอว่าติดโควิดเมื่อไหร่เนี่ยนะรับรองดังใช่ไหมเพราะว่าคนรอบข้างจะโดนสืบไปหมดเลยว่าช่วงกี่วันที่ผ่านมาไปติดต่อใครบ้างโดนหางเลขกันหมดส่งไปกักตัวกันหมดอะไรเงี้ยกลายเป็นดังเลยแล้วทีนี้คนรอบข้างกำลังเกลียดเพราะว่าตัวเองเดี๋ยวก็โดนไปด้วยหรือกลัวจะติดโควิดไปด้วยหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าฮ่องกงนี่คือทำตรงกันข้าม คือคือเอาเป็นว่าของไทยคนไม่กล้าตรวจหรอก ทำตรงกันข้ามก็คือเขาจะให้เงินเพื่อให้ประชากรที่ยากจนเนี่ยเขา กล้ามาตรวจ คือเขาไม่ได้ไม่กล้าตรวจเพราะว่ากลัวติดโควิดหรืออะไรเขาไม่กล้าตรวจเพราะว่าถ้าโดนกักตัวเขาจะสูญเสียรายได้ เออมันก็จริงแล้วของเราอ่ะมีไหมถ้าเกิดว่าใครที่โดนหางเลขไปด้วยเนี่ยแล้วโดนส่งไปกักตัวเนี่ยเรามีไหมจ่ายเงินชดเชยให้ไม่มีไม่มีฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีใครกล้าออกไปนอกประเทศสักเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่คุ้มคือทั้งต้องจ่ายเงินเองถ้าไม่อยากจ่ายเงินเองก็อ่ะต้องไปแย่งกันจองในเที่ยวบินของบางสายการบินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโควต้าจำกัดมากคือทำเป็นให้ไปงั้นแหละ แหมแต่มีโควต้ากักตัวฟรีแค่เดือนหนึ่งแค่พันกว่าคนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันน้อยมากอ่ะ ก็คือสรุปว่าคนส่วนใหญ่ที่กลับเข้ามาประเทศของเราเนี่ยยังไงก็ต้องจ่ายค่ากักตัว แถมยังสูญเสียรายได้ในระหว่างสิบสี่วันนี้ซึ่งไม่มีการชดเชยใดๆให้ แล้วเกิดรัฐบาลจะชดเชยก็เดี๋ยวจะมีพวกคนในประเทศเขาก็จะมาวิจารณ์อีกว่าต้องมาเสียเงินให้ไอ้พวกที่กลับจากต่างประเทศงั้นไม่ต้องมาเลยอะไรเงี้ยมันแสดงถึงแนวความคิดที่มันตรงข้ามกันมากอ่ะ แล้วก็จากประโยคนี้เขาก็บอกว่าเขาก็พยายามเชิญชวนให้คนมาตรวจเนี่ยด้วยความเคารพด้วยนะ ไม่ใช่ตรวจเหมือนกับเป็นผู้ร้ายจะแพร่เชื้อโรคหรืออะไรเงี้ย ก็เขาบอกว่าฉันไม่คิดว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้มันจะ too big นะฉันไม่คิดว่ามันจะเยอะเป็นมาตรการที่ดีมากก็คือเชิญชวนโดยที่ถ้าติดโควิดก็จะจ่ายเงินให้แต่ว่าไม่คิดว่าประเทศจะเสียเงินเยอะ แล้วก็ ผู้คนก็น่าจะยอมมาตรวจเพราะว่าเขาจะได้มั่นใจว่าจะมีรายได้ในระหว่างที่เขาต้องกักตัว ก็ออฟก็เคยพูดไปตั้งแต่สมัยแรกๆที่ได้ข่าวว่าเขาไม่ลุยตรวจเพราะว่าใช้งบประมาณเยอะหรืออะไรเงี้ยออฟก็บอกว่าต่อให้ลุยตรวจคนทั้งประเทศนะด้วยงบประมาณคนละ สองพัน อย่างที่หมอคนนั้นว่าเนี่ยนะตรวจทั้งประเทศก็แสนกว่าล้านแต่จริงๆเอาเข้าจริงเราคงไม่ได้ตรวจทั้งประเทศขนาดนั้นแต่ว่าแล้วเราถ้าตรวจให้คนต่างชาติทุกคนที่เข้ามาด้วยเนี่ยนะ มันก็เสียเงินแค่ไม่กี่แสนล้านเทียบกับว่าเราสามารถเปิดได้เหมือนเดิม ที่ได้เงินรายได้จากคนต่างชาติสองล้านล้านแล้วก็ได้สร้างความมั่นใจให้คนในประเทศว่าไม่ต้องกลัวติดหรอกเดี๋ยวถ้ากังวลยังไงก็เราจะมีการตรวจให้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วไม่ต้องกังวลคือเราต้องเป็นมาตรการว่าไม่ต้องกังวลเรามีหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนั้นเราก็มีเสนออีกความคิดหนึ่งว่าอ่ะโอเคถ้าก็บอกว่าจริงๆเราควรจะตรวจฟรีให้คนต่างชาติด้วยซ้ำซึ่งเราสามารถทำได้เพราะว่าประเทศเรานี้การท่องเที่ยวเป็นอันดับสี่ของโลกคือทำแล้วคุ้มไม่เหมือนหลายๆประเทศที่ตอนนี้เขาเปิดหมายถึงว่าประเทศเขตร้อนเหมือนเราเนี่ยนะที่เขาเปิดต้อนรับลูกค้าสู้โควิดแล้วเนี่ยนะแล้วเขาเปิดแล้วคุ้มด้วยเคสโควิดก็ไม่ได้พุ่งเพราะว่าอยู่ในเขตร้อนโควิดได้มันแพร่เชื้อลำบากฉะนั้นเราน่าจะใช้ความได้เปรียบตรงเนี้ยรีบเปิดเสร็จแล้วก็ตรวจให้ฟรีซึ่งจำนวนค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไปเนี่ยมันคุ้มกับเงินที่ได้มาอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่างกมากเนี่ยนะก็ให้คนที่เข้ามาเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาจ่ายค่าตรวจก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องให้เขากักตัวเพราะถ้าแลกกันแล้วเนี่ยเอ่อการเสียค่าตรวจแค่ไม่กี่พันเนี่ยแลกกับค่ากักตัวหลายหมื่นเนี่ยยอมเสียค่าตรวจคุ้มกว่าเขาต้องยอมอยู่แล้ว ซึ่งเขาบอกว่าฮ่องกงนี้ให้เฉพาะ low income resident ใช่ไหมรายได้ต่ำใช่ไหมแต่ว่าตามตัวอย่างนี้คือถ้าใครที่รายได้ประมาณ สี่หมื่น เหรียญฮ่องกงเนี่ยก็ประมาณแสนหกหมื่นเลยนะ <laughs> นี่รายได้ต่ำของเขานี่คือแสนหกหมื่นบาทต่อเดือนนะ คือรายได้ต่ำแล้วนะงั้นของเราไปอยู่ในฮ่องกงนี่คงเป็นชนชั้นล่างกันหมดแล้วแหละ ก็คือจะได้ชดเชย ห้าพัน นี่ก็ถือว่าก็ยังพอได้นะแต่ว่านะมันก็คงจะเทียบกับรายได้ที่เขาเคยได้คงไม่ได้อะแต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเนาะ ครับก็ข่าวนี้ค่อนข้างยาวมากนะออฟก็อ่านไปได้สักครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองก็คือเราเอาแค่ประเด็นสำคัญของเราว่าฮ่องกงก็คือจูงใจประชากรที่มีรายได้ต่ำเนี่ย ซึ่งรายได้ต่ำของเขาก็ตามตัวอย่างก็ สี่หมื่น เหรียญฮ่องกงก็ประมาณ แสนหกหมื่น บาทเข้าไปแล้วเนาะฉะนั้นถ้าพวกเราเทียบกันกับเขาคงเป็นประชากรรายได้ต่ำมัน <laughs> ทีนี้คือก็ไม่ได้บอกว่ามาตรการนี้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรแต่ว่ามันก็คือเป็นการจูงใจให้คนยอมตรวจซึ่งก็อาจจะไม่ได้หมายถึงการแจกเงินก็ได้อาจจะหมายถึงว่าการที่ให้กำลังใจหรือว่าสร้างแรงจูงใจสร้างกระแสให้คนยอมตรวจเพื่อที่จะได้เจอว่าใครแพร่โควิดอยู่บ้างเพราะการที่ไม่ตรวจเนี่ยคือเราก็ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วมันอาจจะคนไทยอาจจะติดเชื้อมากกว่านี้เป็นสิบเท่าตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ตรวจก็เลยไม่รู้แบบว่าซ่อนตัวเลขอะไรเงี้ยคือทำยังไงก็ได้ให้มีคนตรวจเยอะๆเพื่อที่จะเจอตัวเลขที่แท้จริงจะได้หาทางป้องกันก็คือเราบอกว่าเราพัฒนาวัคซีนเองใช่ไหมแต่ว่าเราแทบจะไม่มีคนติดเชื้อรายใหม่เลยแล้ววัคซีนของเรามันจะดีจริงได้ยังไงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดว่าเราน่าจะมีมาตรการอะไรหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ